ครับท่านผู้ชมผู้ฟังและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เอ่อไปเห็นข่าวเห็นคลิปใส่เป็นไม่ไม่เป็นนะครับใส่ผิด ใส่ไม่เป็นแล้วก็มาโทษใบ <laughs> นะครับ ก็ ไม่ดูคู่มือด้วย แล้วก็ทำไม่เป็นด้วย แล้วก็มาโทษใบว่า ใบเนี่ย ตัดได้สบายลูกผม ประมาณสาม ห้าขวบนี่แหละนะครับยังตัดเป็นเลยนะครับไม่เป็นอันตรายด้วย <laughs> เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดู นะครับ วิธีตัดต้องให้ไฟเข้าตัวครับ เนี่ยไฟจะต้องเข้าตัวเข้าหาตัวเราตามลูกศรเลย นะครับตามลูกศรเลยนี่นี่ลูกศร หมุนมันมันหมุนมาทางนี้ นะครับถ้าเราถ้าเราไปย้อนย้อนสอนอยู่อย่างนี้ เข้าตัวครับเวลาปุ๊บเนี่ยมันจะดึงเข้าตัวเลย นะครับผมเห็นหลายคลิปว่าไปสอนสอนมั่วไม่ไม่ได้ครับ ต้องดูที่ตัวเองว่า ทำถูกหรือเปล่า นะครับ <coughs> เด็กยังทำได้เลยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูตัดไม้ ตัดไม้ตัดนี้ไม่มีไม่มีการดึงเข้าตัว พอปึ๊กเนี่ยมันจะมันจะไปเลยแต่ยากครับมันจะนิ่มมือมาก วิธีตัดเนี่ยนะครับ ง่ายๆนะครับ ฟังอีกครั้งนะครับ ให้ขี้ หรือว่าสะเก็ดไฟเนี่ยเข้าหาตัวเรา ครับนะครับไฟขี้หา หาตัวเราตามลูกศรเลย นะครับตามลูกศรนะ นะครับ ก็ช่วยแชร์นะครับเพราะว่าเป็น ได้บุญแล้วก็ได้ความรู้ จะได้ไม่มือขาดนิ้วขาดเข้าโรงพยาบาลกัน <laughs> นะครับก็ ทำตามผมอ่ะเดี๋ยวผมจะไม่จับเลยนะ เดี๋ยวผมจะไม่จับ เดี๋ยวผมจะใช้เนี่ยดึงเนี่ย นะ เห็นไหม <coughs> เดี๋ยวตัดให้ดูไม่ต้องจับเลยนิ่มๆเลย นะครับว่าจะเป็นถอยหน้าหรือว่าถอยหลังได้หมดนะครับ นะ เห็นไหมครับ อันตรายไหม ไม่เห็นเข้าตัวเลย ถ้าตามเป็นอ่ะมันก็ไม่น่ากลัวนะครับ แต่ไอ้คนถ้าไม่เป็นเนี่ยมันก็น่ากลัวนะ <laughs> ไปย้อนสอนเกลียว ตอนนี้แม่งเข้าตัวอยู่แล้วปักเข้าตัว เข้าไปดูในข่าว ไข่ขาดอะครับ <laughs> <laughs> ใครขาดแล้วนะครับถ้าใส่ไม่เป็นอ่ะนะอย่าไปโทษใบไม่ดีอย่าไปโทษ มันโทษที่คนใช้ว่าใช้ไม่เป็น นะครับใช้ไม่เป็นมากกว่า นะครับดูผมตัดก็รู้แล้วว่าชิวๆอ่ะนะ อ่าชิวๆขนาดไหนเดี๋ยวตัดให้ดูดูเนี่ย ไม่ได้จะเป็นถอยหน้าถอยหลังก็แล้วแต่ท่านเลยเอาเท้าเอาเท้าไว้ใกล้ๆเลยอ่ะ อ่ะใกล้ๆเลยไม่ต้องกลัว นะครับ นะครับเห็นไหม อ่ะอย่าเดินหน้าก็ได้ เดินหน้าก็ได้เดินหลังก็ได้ นะครับ ไม่เป็นไรเลยถ้าตัดถูกมันจะเป็นไรล่ะ แต่ถ้าตัดผิด ย้อนสอนเกลียว แม่งเข้าตัวอยู่แล้วครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นใบอย่าแป๊บนึง นะครับไม่ว่าจะเป็นใบเจียใบตัด ไฟต้องเข้าตัวง่ายๆตามลูกศร นะจำไว้นะว่าไฟต้องเข้าตัวเวลา เจียเวลาตัด สิ่งของต้องหมุนหมุนมาหาตัวเราถึงจะปลอดภัย นะครับไม่ใช่ว่า ใส่ใบทางนี้ผิดหันปุ๊บ กระแทกเนี่ยนะปึ๊กเข้าหาตัวเรียบร้อย นะผมชิวๆให้ดูแล้วนะเมื่อกี้ผมจับสายไฟเลยนะครับ นะครับ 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 โอเคนะครับวิธีใส่วิธีตัดเหล็กหนาเหล็กอะไรก็แล้วแต่นะครับสบายๆนะครับตัวนี้ นะครับสบายๆเลยไม่ต้องฝืน นะครับว่าจะเจียจะอะไรก็ต้องให้ ไฟเข้าตัว ถ้าว่าไฟออกตัวมันจะย้อนเกลียว อันนี้มันก็จะเข้าหาตัวเรา นะครับ มันจะเข้าหาตัวเราเลย นะครับ ถ้าย้อนอย่างเงี้ยย้อนเกลียวเนี่ยเนี่ยย้อนเกลียวเนี่ยอันนี้เกลียวเขาเข้ามาทางนี้ เข้ามาเขาหมุนมาทางนี้ แล้วเราไปตัดทางนี้ ไม่รอดหรอกครับ <laughs> นะ ก็ต้องใช้ให้เป็นด้วยไม่ใช่ว่าโทษใบนี้โทษใบเหล็กไม่ดีมันไม่ใช่ นะครับ ก็เป็นสาระประโยชน์ของทุกๆท่านที่ว่า หัดเล่นหัดเจียหัดตัดไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนะครับจบมาใหม่ตัดเหล็ก ตัดเหล็กเจียเหล็กนะครับ นะครับก็ต้องทำให้มันถูกวิธีมันก็ไม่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 เป็นอันตรายแต่เรา ก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับเพราะว่าเยอะจังเลย เยอะจังเลยทำไม่เป็นเนี่ยนะครับ ซื้อไปใส่ใบทำไม่เป็น ก็เรียบร้อยทีครับ ไข่ขาดนะครับ <laughs> ไข่ขาดมือขาดก็เห็นมาเยอะนะครับนะถ้าใส่ไม่เป็น นะชิวๆเลยครับ มือเดียวด้วยนะครับ เห็นไหมมันจะวิ่งมันจะวิ่งครับ มันจะวิ่งออกตัวเรา นะครับมันจะวิ่งออก นะครับ ถ้าใส่ถูกมันก็จะวิ่งไปทางนู้นนะครับมันไม่มีการมางัดมืองัดแขนงัดขาตัดแขนตัดขาเราได้อยู่แล้ว เหมือนรถเลยเหมือนล้อรถเลยออกตัวมันก็จะไปข้างหน้าถ้าเรา สับปุ๊บแม่งถอยหลัง เหมือนล้อเลย นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์ subscribe มันมีสองระบบเดินหน้ากับถอยหลังก็ ทับ